สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ผมรอตุลาครับ เรายังคงพูดกันถึงเรื่องพระสัพพระคังครับ เริ่มที่องค์พระครับ ดูยังไงครับ ดูอย่างไร ดูวิธีสร้างก่อนครับ หนึ่งครับ พิมพ์พระงดงาม งดงามไหมครับ ดูเลยครับที่องค์พระครับ งดงาม ปูนปั้นครับ เป็นไงครับ พิมพ์พระงดงาม อันนี้เป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งครับ สองเป็นปูนปั้น สามครับ แม่พิมพ์ตัวเดียวครับ แม่พิมพ์ตัวผู้ครับ ดูที่ นี่ครับ การตัดขอบพระจะโยโย่เนี่ยครับ ขอบพระสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ แม่พิมพ์ตัวผู้ตัวเดียวครับ ปูนปั้น ต่อไปครับ ดูเก่าครับ เป็นพระบรรจุกรุครับ องค์นี้กุวระฆังครับ พระสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่ หลายคนอยากดูขอบพระ จะแสดงให้ดูครับ ดูเพื่ออะไรครับขอบพระ ดูเพื่อหายางรักก็ได้ครับ แห้งบางกรอบ แตกเป็นชิ้นเล็กครับ นี่ดูใกล้ๆครับ ที่ใต้ฐาน นี่แหละครับ แห้งบางกรอบแตกเป็นชิ้นเล็ก ลักดำครับ พระองค์นี้มีการล้างผิวแล้วก็ตกแต่งผิวพระนะครับ นี่ครับ ตามมุมนี้ครับ แห้งบางกรอบแตกเป็นชิ้นเล็กพิมพ์พระงดงาม งดงามไหมครับ พระองค์นี้ถือว่าล้างและตกแต่งผิวพระได้งดงาม เป็นที่คุ้นตาของคนในยุคนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมมี ทรายแม่น้ำมาให้ท่านชมครับ ทรายแม่น้ำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของ ปูนปั้นโบราณครับ ผมกล่าวไว้ในคลิปตอนเรื่องเนื้อเนื้อเนื้อเอ่อเนื้อปูนปั้นนะครับ ว่าผมมีหลักฐานคือ ที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนารายณ์ครับ จังหวัดลพบุรีครับ มีการแสดง ศิลปะปูนปั้นโบราณที่มีมาหลายร้อยปีจนถึงพันปีครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยครับ อันนี้คือกรวดครับ ใหญ่กว่าทรายนิดนึง เล็กๆเนี่ยครับ มันก็เป็นทรายแล้วล่ะครับ เป็นกรวด ท่านเห็นสีไหมครับ สีนั้นสีนี้เนี่ย ขาวขุ่น สีดำ สีส้ม สีอะไรเนี่ยครับ นี่ครับ สีสีเนี่ย ต่อไปผมให้ดูทรายครับ ผมจะเททรายลงไป ไปย้อนดูในคลิปที่สิบหกก็ได้ครับ ถ้าใครอยากดูเนื้อปูนปั้นโบราณ มีทรายผสมอยู่ในจริงไหมท่านไปชมที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนารายณ์จังหวัดลพบุรีครับ ถ้าถ้าล้าง เนื้อปูนปั้นโบราณอย่างพระสมเด็จระฆังของแท้เนี่ย แล้วเหลือแต่ปูนเนี่ย ท่านส่องไปท่านใช้กล้องส่องไปที่ผิวพระเนี่ยท่านจะเห็นเนี่ยครับ สีสีนั้นสีนี้เม็ดนั้นเม็ดเล็ก เม็ดจะเล็กกว่านี้นะครับในเนื้อพระเนี่ยเพราะว่า จะต้องไปผสมกับ ปูนและตำครับตำในครก สีนั้นสีนี้ที่เห็นเนี่ยสำหรับผม ผมเรียกว่าทรายแม่น้ำครับ ส่วนท่านจะเรียกว่าอะไรก็สุดแท้แต่ใจท่านครับ ผมเป็นคนเดียวครับที่นำเสนอแบบนี้ สำหรับท่านที่ชอบผมย้ำเตือนนะครับว่าท่านอย่าไปพูดกับคนอื่นเขาครับเพราะเขาจะหาว่าท่านบ้า แต่ใครจะว่าผมบ้าผมก็ไม่สนใจครับ ผมแค่นำเสนอและเป็นทางเลือกทางหนึ่งเท่านั้น คลิปต่อไปครับ ผมจะนำพระสภาพเดิม จากกลุ่ของพระองค์ที่แสดงไว้ในตอนนี้ครับ ท่านจะได้ชมว่าเป็นอย่างไรครับ ก่อนที่จะมามีสภาพนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ